สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาทุกคนมายามจั่นค่ะ จั่นก็หนักนิดหนึ่งนะคะพี่น้อง พ่อใหญ่เลาขึ้นมายาก เฮ็ดด้วยไม้ทุกชิ้นค่ะ แล้วก็เอามาแช่น้ำ ทีนี้มันแฮ่งหนักกว่าเก่าค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เลาก็พยายามเอาขึ้นมาค่ะ หลานก็สอความนั้นความนี้ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันค่ะ มื้อนี้หมานคักค่ะพี่น้อง
ฮะ
ได้ปลาค่อใหญ่ค่ะ
อุ้ย เอาเทพ่อบัดนี้ บีบ มันบ่ออก เอามันคาหยัง
เทบ่ออกค่ะพี่น้อง ตัวปลาไปติดกับเชือกที่หางจั่นน่ะค่ะ มันไปเกาะกับหัวปลาไว้ค่ะพี่น้อง มันก็เลยเอาออกยากนิดนึงค่ะ พ่อใหญ่เลากำลังพยายามแกะออกค่ะ อดใจรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวก็ได้ชมปลาค่อใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง
อืม
ออกมาแล
อุ้้ย
วปลาค่อใหญ่ค่ะ ปลาค่อใหญ่ ได้เอาไปชั่งแล้วค่ะ ได้หนึ่งกิโลสองขีดค่ะพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆดินี่
นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเราค่ะ หาอยู่หากินง่ายค่ะพี่น้อง
ตัวนี้จักนิ้วนี่
หากินตามธรรมชาติอยู่ท้องไร่ท้องนาของเราค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ ขอบคุณหลายหลายค่ะ
สี่นิ้ว <laughs>